สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการพัดแป้งโรตีนะคะ มาดูกันว่าเวลาเราพัดแป้งโรตีเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ อันนี้ก็คือแป้งโรตีเนาะ อันนี้จะทำเป็นหนานุ่ม นะ ก็ เวลาพัดแป้งเราก็เอาหนานุ่มมาประกบกันสองคนแบบนี้ เสร็จแล้ว อย่างนี้นะคะ มือซ้ายหงาย มือขวาคว่ำนะคะ เวลาเราพับมันจะเป็นอย่างนี้ เอาข้างนี้ยก ยกปุ๊บ มันก็จะอย่างนี้ ถูกไหมคะ อย่างนี้ เราจะไม่ อย่างนี้ เราจะไม่ทำแบบนี้นะคะ เราจะเหมือนหมุนนะคะ เป็นหมุนแบบหมุนรอบอย่างนี้นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ เราจะไม่ อย่างนี้เนาะ เพราะว่าถ้าอย่างนี้มันจะเป็นแบบ เนี่ย โรตีมันก็จะเป็นยาวๆอย่างนี้ค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ หมุนเป็นวงกลม แล้วเราก็ยืดแป้งนะคะ ไม่ต้องตีจนให้มันใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะยืดแป้งทำเป็นหนานุ่ม เราจะม้วนแป้งก่อนนะคะ ยืดให้บางเท่าที่จะบางได้เนาะ แต่ก็พยายามอย่าให้มันขาดเนาะ จะดีที่สุด แต่ขาดเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่า เราไม่ได้ทำแบบว่าบางกรอบ นี่พอยืดได้ใหญ่ๆขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จะจับหัวมุมนะคะ หัวมุมของโรตีนะคะ จับขึ้นมานะคะ ข้างนี้ก็จับไว้เนาะ แล้วก็แบมืออย่างนี้ไว้ เพื่อเราจะม้วนนะคะ นี่นะคะ เราจะม้วนโรตีแบบนี้ แล้วเราก็เก็บปมไว้ข้างล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ โรตีหนานุ่มนะคะ อันนี้เราก็เวลาเราจะทอดเราก็พักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้แป้งมันทำงาน แล้วก็เอา น้ำมันหรือเนยก็ได้นะคะ มาทาเพื่อไม่ให้ แป้งมันแห้งเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยไปทอด